Run.
สบายดีทุกคน มื้อนี้ว่าสิมากินหมาก หมากที่ทุกคนบ่เคยกิน ไปนะ ตอนนี้เฮาก็สิมาขึ้นแล้วเนาะ คือแบบกกมันก็สูงๆแน่นะ เดี๋ยวเฮาสิพาไปกินเลย เบิ่งว่าหมากมันสิเป็นแนวใด โอ้ บรรยากาศบ้านเฮา <laughs> แดดก็แดด ร้อนก็ร้อน หนาวก็หนาว เย็นก็เย็น หำก็หด เฮ้ย กกมันสูงเนาะ บักเนาะ บักจังไห้นี่ แล้วเฮาก็มาอยู่ในช่วงรายการบักจังไห้พากิน พาเที่ยวอีกแล้วเนาะ จังหวะนี้เฮาก็ฮอด <laughs> เฮาก็ฮอดเทิงเป็นที่เรียบร้อยเนาะ เบิ่งหมากมัน คือแต่แซ่บ ว้าว ผลไม้ป่าครับทุกคน อืม อ่ะ นี่เฮาก็อยู่เทิงกกเนาะ กกมันสูงขนาด โคตรสูงเลย เฮ้อ อืม เบิ่ง อุ้ย ตก อืม แล้วก็เย็นติ ไม่ มันบ่โฟกัสผมปรับ อืม สูงมาก <coughs> บักจังให้ภาคกิน
Nope.
เหรียญแดงเลย ขอเจ้ มา มันกกมันสูงนี่ มามาทุกคน โอ้
โอ้สูงขนาด
สูงปานนี้มันยังขึ้นอีก
เอานี่
ว้าว ฮะ
ຮັບໄດ້ບໍ່
จักงางาเดียว
สอง
อื้อหือทุกคน อื้อหือ
จะน่าก็หักงาใหญ่เทิง
อื้อหักเหรอ บักปราบเอ้ยบ่แม่นบักปราบ บักจังไห้ อื้อหือ ดูทุกคน แบบมันน่ากินขนาด โอเคทุกคนเฮาก็ลงมาจากกกมันเป็นที่เรียบร้อย สูงขนาด ก็อยากเฮ็ดคลิปดีๆให้ทุกคนเบิ่งหั้นแหละแต่บ่มีเวลา ยัง ได้ออกไปจากป่าอันป่าอเมซอน ย่านเสือ โอ้ย ได้มาเป็นที่เรียบร้อย <coughs> กินอยู่เทิงบ่พอ กินอยู่ลุ่มมันคือสมวะ คนถ้าไผมักก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนั้นเด้อ ช่อง Bunki Studio อยู่กับห้องบักจังไห้คือเก่า
<laughs> No, no, no.
โอเค บ๊ายบาย.